ไม่ต้องเซตอะเจอกันแบบปั๊บเห็นเลยมึงสิวเสียวกูอยู่ตรงไหนอะ ชิบหาย ไม่ได้เกรงใจหน้ากูเลย ไม่กินยาเหรอไม่ยอมกินยาเหรอ อ่ะ กินไม่กินอ่ะคิดดู เอาแบ่งไปกินบ้างไหมเพื่อจะดีขึ้น ดูนะได้กล่องยาแล้วได้กล่องยามีอะไร ในกล่องยามีนี่ แอบเอาไปในโรงแอบเอาไปกินในห้องเรียน เป็นไงล่ะ กูเทพ วัวซ่อนไว้ ก็จะได้เขาจะได้ไม่ตรวจกระเป๋ายาไงปกติเขาไม่ค่อยตรวจกระเป๋ายาก็เลยซ่อนขึ้นแม่งเลย สวัสดีครับ
เรียนรู้เธอ
โอ้ยฟ้องไปเลยครูไม่กลัว สวัสดีพี่แพนนะฮะ
อย่างนั้นอย่าเก็บมันให้เป็นคำถามอยู่อย่างนี้
ส่งอีกปะล่ะ
จะเอาใจ
แม่
ฉันเข้าใจเธอ
ไม่เป็นร้อยเลยก็ยอมเป็นร้อยก็ได้ไม่กลัว
สิ่งที่เธอไม่เคยพูดไปอยากจะรู้ความลับใน
กินอะไร กินตีนนะครับน้อง F&M ครับ เจ็บไหมไม่เจ็บมีอีกก็มา โอ้ ไม่ต้องสงสารกระหน่ำมันเลย ไม่เคยกลัว เดาจ้า
ทำให้เธอ
ได้แค่นี้
รู้
แหมพี่ออก
บางที่พูด
ใส่คำว่ากินทีไปด้วยดิ
แต่สุดท้ายก็
เอาให้เชียร์หมดไปเลย
ทำให้เธอ
ไม่ได้ท้า
เคยไว้
แน่จริงก็มาลั่นเลือดมันเลยไม่กลัว
ให้ฉันได้เรียนรู้
คือมันยาวมาก
ไม่ต้องเก็บ
แต่พี่ออกอะสั้นอันรู้แค่ชื่ออะยาวแต่อย่างอื่นอะสั้น
อย่าเก็บมันให้เป็นคำถามอยู่อย่าง
ไม่วัดอะยอม ยอม มวยจัดรายการไม่กลัวมาเลยไป
อยากเข้าใจเธอ
อีกหนึ่งด้วยนะ
เธอไม่เคยพูด
<sighs>
อยากจะรู้ความลับในใจ
ไม่เกรงใจหน้ากูเลยแต่ละคน
ที่มันเป็น
<coughs> พีบีไปมาบ้านล่ะ สวัสดีดีเจ เหยียนโชว์ด้วยครับผม ดีเจมอยป่ะใช่ป่ะใช่ชื่อดีเจมอยป่ะ เข้าไปดูบ่อย โอเคครับสวัสดีครับพ่อผมครับ กราบนมัสการนะครับผม หลังไมค์อะไร โอ้ ไม่ ตอนนี้กูไม่เล่นบีบีเว้ยกูจะเล่น LOL ตู่จ้า ไม่เอายุทธมาฝากใช่มั้งเหรอ ลงกี่โมงไม่รู้อ่ะอยากลงเมื่อไหร่ก็ลงอ่ะช่วงนี้ตามสบายใจตัวเอง ชื่ออะไรชื่ออาร์ตครับผมใครที่ยังไม่รู้จักนะครับผมปุ่มติดตามมีไว้ให้กดนะฮะไปไหนแล้ววะ ปุ่มติดตามมีไว้ให้กดดอกไม้มีไว้ให้ส่งนะครับผมเชลเหลือๆก็กดเป็นของขวัญเป็นกำลังใจกันได้นะฮะ เฮ้ย มาอีก3อายุเท่าไหร่อายุ17ปีครับผมปีนี้18นะ ทำไมจะขอแต่งงานหรือไง ฮะ จะมาขอแต่งงานหรือไง